เอ้าเดินไปไหนหัวหน้าจร๊ย อู้เดินสวายเลย เดินไปไหนอ่ะ อ้าว เดินไปไหน <laughs> อ้าว อ้าว
ตายตายตาย
อ้าวบอย <laughs> เอาไม่เปื้อนครับไม่เปื้อน จะเอาให้เปื้อนครับบอย <laughs> เรียบร้อยโอ้ลงทุนมาแกล้งแค่นี้ไหม ไอ้ตายเยอะ เออพี่มินรู้รู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไงครับ
เยี่ยมครับ
<laughs>
ไม่ได้เล่ก็เอาด้วยคนนะครับหัวหน้าจร๊ย
ทีแรกรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นู่นนะ
ไม่ได้คนก็เอารถ
<laughs> เอารถมาจอดไว้ตรงนี้ ลงทุนเดินแต่นู่นนะครับมันแกล้งแค่นี้แล้วก็เดินกลับ โอ้โห เยี่ยมแก้ว <laughs> โอ้
ยาว จากจอด
โอ้ ลงทุนจริงๆ
นู่นนะครับ เพื่อมาเอาพี่ตมมาใส่รถนะครับ โอ้ลงทุนมากเลยนะ
โอ้ พี่มิมโดนของแล้ว
ยอด
โอ้ เรื่องแกล้งเนี่ยไกลแค่ไหนก็เดินไปแกล้งได้ครับ <laughs> ขอให้ได้แกล้งครับ <laughs>
ไว้ได้แกล้ง
นิดนิดนั่นหน่อยครับเดินแกล้งอย่างเดียวครับ จอมลงทุนอยู่แล้วคุณนาจุโรยเนี่ย ไม่ต้องสืบ นี่ครับ พี่มิมก็ไม่เหลือครับใครมาหาหัวหน้าจุโรยโดนทุกคนครับต้อนรับเป็นอย่างดีครับ ถ้าไม่เปื้อนนี่ก็ได้ล้างรถ
ครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เดินดันอย่างเดียว
ใครไม่รู้ครับ
ฮะไม่รู้
ใคร
แรกเห็นจอดอยู่ในโรงเรียนเด็
นี่
ใช่
เรเบิ้มเลย
ไม่ใช่เหรอ พี ซี หกสิบเด้ พี ซีหกสิบ
รถมันพังไงมารถพัง
หัวลากน่าจะใช่ โอ้หัวหน้าจร๊ยจอมลงทุนครับ เอ่อลงทุนเพื่อจะเอาขี้โคลนมาโยนใส่รถเสี่ยมิมนะ นี่โอ้ต้นใหญ่ดันแล้ว นี่ยกล้อให้ดู จัดบทโหดให้หน่อย เจอต้นใหญ่ๆแล้ว พี่มิมไปแล้วเจอหัวหน้าจร๊ยแกล้งทีเดียวหนีเลย อู้ โอ้ใจดีตักขึ้นรถ พี่มิมไปแล้วโดนแกล้งก็ไปเลยหนีเลย โอ้งัดต่อแล้ว อู้ อู้โหดแท้ รถพังไม่ว่าซื่อเสียงต้องมาก่อนเท่าแก่เคยสั่งไว้ <laughs> หัวหน้าจรวย เรามาอยู่ใกล้ๆรถแบบนี้ก็ ไม่ นี่หรอก พี่มิมหนีเลยหัวหน้าจรวย นี่ครับก็วิทน้ำขึ้นอ่าเสร็จแล้ว ก็เดินมาล้มต้นไม้ต่อครับ จัดบทโหดครับ เนี่ยต้นไม้พวกนี้ไม่เหลือครับเพื่อจะขยายสระ ขยายขอบสระด้วยแล้วก็ขุดลึกลงด้วยนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่เห็นหัวหน้าจรวยเขาบอกอย่างนั้น แต่ไม่รู้ว่าหัวหน้าจรวยจะโกหกเราหรือเปล่านะ ชอบโกหกด้วยหัวหน้าจรวยอ่ะ วันนี้น่าจะทำทางลงครับ นี่น่าจะทำทางลงตรงนี้แหละ นี่ครับเอาออกหมดครับ นี่รันแล้วอ้าวยัง เออ ไปแล้วดันแล้วพี่น้อง นี่ไม่เหลือครับ โอ้โหจริงๆเนี่ยเฮ้ย เรียบร้อยครับไม่เหลือขนามือแน่ ถ้าหัวหน้าโจรวยได้ลงมือแล้ว นี่ครับ cat สามสองศูนย์ ดี จี ซี วันนี้ก็รับบทบาทอ่า วิทน้ำแล้วก็ล้มต้นไม้ครับไม่รู้ว่าวันไหนก็จะได้มาวิ่งอยู่นี่นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม อู้น้ำผึ้งตัวนี้หรือว่ามิม หลังมิมตัวนี้ โอ้มีน้ำด้วยเว้ย น้ำหวานครับ หลังยังเล็กอยู่เลยนะ คอแห้งครับขอกินน้ำหน่อยเด้อ เออ เปิดเพลงฟังสบาย พี่มิมหนีแล้ว โดนแกล้งทีเดียวพี่มิมหนีเลย <laughs> ฟ้าแดดเปิดจำปาง
โอ้
มีมีน้ำยังเยอะ น้ำมันยังเยอะ
กัน
นี่ต้องเอาไปดองอ่า เหล้าครับ <laughs> ใช่ไหม
ไม่ต้องโน้
เรียบร้อยของอร่อยครับนานๆจะได้กินครับ <laughs> ของหายากครับ
ไปน้องอืม
อืมดูดูดู อู้ ถ้าหลังใหญ่กว่านี้หวานปากเลยเลยเนาะ นี่มันหลังเล็กโพด อร่อยไปครับโอเคครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ